ไม่เอาคืนไม่เอาพี่หน่อยวะก็เขาเลย
ดูการตั้งตุ๊กตานะครับตุ๊กบ้านยกพื้นสูงหนึ่งเมตรนะครับ การตีตุ๊กตาก็ตีเป็นไม้ยูคาสั้นแบบนี้นะครับ ไม้ยูคายาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับตีลงดินประมาณสักยี่สิบยี่สิบห้าเซน นะครับ ตัวนี้เสาตอม่อ ตอม่อก็สูงประมาณ หกสิบนะครับ หกสิบ ตีไม้ตุ๊กตารัด หัวเสา นะครับแล้วก็วางเหล็กวางเหล็กคานนะครับเหล็กคานเป็นเหล็ก ดี บี สิบสองมิลนะครับ เสริมพิเศษอันนี้ก่อนเสริมพิเศษเราก็ใส่ เหล็กไปก่อนสี่เส้นนะครับเดี๋ยวก็ทยอยไล่มัด นะครับอันนี้เป็นวันที่หก นะครับของหน้างานหลังนี้นะครับ วางแบบไม้ท้องคานครบหมดแล้วนะครับ ครบทุกช่องฝั่งโน้น ก็เป็นห้องน้ำสองห้องติดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องครัว นะครับ นี่ครับลักษณะการตีเป็นลูกตาก็ใช้ไม้ยูคาหนึ่งเมตรแล้วก็ไม้หน้าสาม หนึ่งเมตรนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงขึ้นไป แต่ละช่องกว้างสี่เมตรเนี่ยวางไม้ตุ๊กตาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดท่อนนะครับ อันนี้ผมสั่งไม้ใหม่ เป็นไม้ นิ้วสามประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนะครับ ก็ครบหมดแล้ว ตอนแรกก็จะเอาไม้ ที่เหลือมาจากไซต์งานเก่ามาใช้ก็ใช้ไม่ได้นะครับมันหัวไม้มันแตกหมด ทำงานช้าอันนี้ก็ทำวันที่หกนะครับก็ถือว่า
เพื่อนปูนหลังตัว
อยู่ในเกณฑ์เร็วพอสมควร นะครับ
รอบที่แล้วไปกิ๊กเลยเอามา
อันนี้ตอม่อนี้เหล็กหกเส้นนะครับเหล็กหกเส้นก็จะโผล่เหล็กขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใหม่กิ๊กเลยนะตอนนั้น
นะโผล่เหล็กขึ้นมา จากตอม่อ
ไม่เอาใหม่แล้ว
ลงไป footing นะครับก็โผล่เหล็กขึ้นมาหกเส้นก็จะมาเท
เอาแต่ตัวใหม่ไปใส่เพราะ
จ้ำกันในตรงกลางกลางคานนะครับ
เพราะเทปูนก็เปลี่ยนตัวเก่าไม่ไหวหรอกไม่เสียไปอีกตัวหนึ่ง
เสาใช้เหล็ก ดี บี สิบสองมิล สี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเทเสาสูงประมาณสามเมตรยี่สิบนะครับ นี่คือหน้างานหกวัน คนทำเยอะป่ะคนทำช่างสี่คนนะครับก็ไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้ช่าง ทำงานก่อสร้างหายากมากนะครับ นี่คือสภาพหน้างานของบ้านหลังนี้นะครับนี่ หกวันก็จะปิดหน้างานไปขึ้นหลังใหม่แล้วครับพรุ่งนี้ก็จะยกเสาเอกอีกหลังแล้ว นะครับนี่ก็ปิดหน้างานสักสองวัน
มากันเด้อทุกคนเด้อ
นะครับ นี่คือสภาพ
มาอะไรมี
หน้างานทั่วๆไป
กินบ้านยาสวดผมก็ได้ได้อยู่
ของหลังนี้วันที่หก
ผมมีบัตรชินได้เหรอเนี่ย
เขาบอกเลยว่า
ด้านหน้ายื่นออกมาก็จะเป็นช่วงระเบียงนะครับ ระเบียงแล้วก็ บันไดลงด้านหน้านะครับ หันหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ บันไดจะขึ้นด้านหน้าช่องนี้ นะฮะอันนี้เป็นระเบียง โอเคครับ วันนี้มาดูการตั้งตุ๊กตาวางเหล็ก ประมาณนี้ก่อนนะครับ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ